ฟักทองหน่วยงามๆ นะคะพี่น้อง หรือว่าบักอึบ้านเฮาเนาะนะคะ ได้มาจากตลาดนัดตั้งแต่มื้อวันอังคารพุ้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้จะมาแกงบักอึ แกงฟักทองใส่เนื้อหมูนะคะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องมะนาวจะพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญมหาสังฆทานนำกันเด้อค่ะเด้อนะคะ เป็นอันวัดใกล้ๆนะคะ เป็นวัดใกล้ๆ บ้านแม่น้องมะนาวเองนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเฮามาแกงบักอึใส่อันเนื้อหมูให้มันสุกก่อนนะคะพี่น้อง มื้อนี้เป็นกับข้าวง่ายๆ นะคะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นหมูติดมันจักหน่อยนะคะ มันจั่งแซ่บนะคะ อันค้างหม้อนะคะ ตำบักพริก ใส่หอมบัว ใส่เกลือไปจักหน่อยนะคะ น้ำเดือดเฮาก็ใส่เนื้อหมูกับฟักทองลงไป หรือว่าบักอึเนาะนะคะพี่น้องนะคะ ปรุงรสชาติเลยนะคะพี่น้อง ใส่น้ำปู น้ำปลา น้ำปลาแดก นี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ไปโลดนะคะ ก็นี่นะคะ เฮ็ดง่ายๆ นะคะ ก่อนสิเอาลงนะคะ ก่อนสิปลงหม้อ แม่น้องมะนาวใส่ข้าวคั่วไปนำนะคะพี่น้อง พอให้มันแบบหอมๆ เนาะนะคะ ก็เฮ็ดกินแบบลาวๆ เฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนสิปลงหม้อเฮาก็ใส่ผักอีตู่ลงไปนะคะ อีกส่วนหนึ่งแม่น้องมะนาวก็จะตักแบ่งเป็นจังหันนะคะ ไปทำบุญมหาสังฆทานนะคะพี่น้องนะคะ พอกินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่น้องมะนาวก็อาบน้ำแต่งตัวนะคะ น้องมะนาวก็แต่งตัวอย่างสวยนะคะพี่น้องนะคะ เตรียมตัวจะไปแล้วนะคะพี่น้องนะคะ เพิ่นแต่งตัวงามนะคะ แม่บอก อ่ะ ถือของให้แม่ก่อน บ่ถือนะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้ตากล้องถือให้จักคราวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสิอันกลับรถนะคะพี่น้องนะคะ ก็นี่นะคะ ขี่ไปใกล้ๆ ดอกค่ะพี่น้อง บ่ได้เข้าตลาดนะคะ หมวกกันน็อกก็บ่ได้ใส่เนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ผ่านตลาดนะคะ ก็คือบ้านใกล้ๆ นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะ ไปสองคนกับน้องมะนาวนะคะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ ตากล้องก็บ่ได้ไปนำนะคะ น้องแตงโมนะคะ อยู่บ้านนะคะ เฝ้าบ้านนะคะ ก็มาเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดบุญมหาสังฆทานนำกันนะคะ วัดนี้นะคะพี่น้อง เป็นวัดแรกเลยนะคะ เป็นวัดแรกที่ได้เฮ็ด เพิ่งได้เฮ็ดบุญมหาสังฆทานในรอบปีนี้นะคะ เป็นวัดแรกนะคะ นี่นะคะ มาฮอดก็คนก็หลายเติบอยู่นะคะพี่น้อง เฮาก็นั่งในอันหม่องเต็นท์ที่เพิ่นเตรียมไว้เป็นโต๊ะเก้าอี้เนาะนะคะ ผู้คนก็ย่างเข้าย่างออกหม่องศาลานะคะ นี่น้องมะนาวก็ได้กินไอติมนะคะ ไอติมที่เพิ่นมาแจกโรงทานนะคะพี่น้องนะคะ กินกับน้องน้ำหวานนะคะ นี่นะคะ ก็มามีหมู่ก็จั่งอยากมาเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะ พอนั่งสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีผู้เฮ็ดบุญนะคะ ก็คือเพิ่นมาแจกทานนะคะ แจกเป็นโรงทาน เป็นอาหารนะคะ เป็นข้าวสาร เป็นขนมต่างๆ นะคะ น้องมะนาวก็เข้าแถวนะคะ พากันเข้าแถวกับหมู่เพิ่นนะคะ ไปรับสิ่งของนะคะ การที่เฮาเข้าแถวเอา ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะพี่น้อง เพราะว่า มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มันคือจั่งเฮาบ่ได้ญาดกันเนาะนะคะ บางหม่องนะคะพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นมาแจกนะคะ ญาดกันว่าซั่นนะคะพี่น้อง แทนที่เฮาสิเข้าแถวกันเอาดีๆ เนาะนะคะ ก็การเข้าแถวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ จากนั้นนะคะแม่น้องมะนาวได้ไปเข้าแถวเอาข้าวปุ้นนะคะพี่น้อง ข้าวปุ้นมาถ้วยหนึ่งนะคะพี่น้อง ซิมเบิ่งแซ่บอยู่นะคะพี่น้องนะคะ น้องมะนาวผู้ถือกล้องให้นะคะ เพิ่นว่า โอ้ ก็ถ่ายจ่อโพดเนาะค่ะเนาะนะคะ จากนั้นนะคะ กินไอติมแท่งหนึ่งสองแท่งไปแล้วนะคะพี่น้อง บ่ทันได้อิ่ม ต่อแถวมาเอาไอติมอีกนะคะ เห็นบ่ โอ้ย คักขนาดนะคะ เด็กน้อยมักกินคักนะคะ ไอติมนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศร้อนอบอ้าวพอดีนะคะพี่น้อง ไอติมถือว่ากินไปแล้วก็นะคะ มีแฮงเนาะ ก็จะมีผู้มาแจกทานนะคะพี่น้อง เป็นขนมนะคะ เป็นขนมต่างๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ได้ไอติมมาแล้ว น้องมะนาวก็มานั่งกินนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะพี่น้อง การที่เฮาได้มีโอกาสมาเฮ็ดบุญนะคะ เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าอย่างน้อยเฮาก็ได้สะสมบุญ แต้มบุญ คะแนนบุญ อิหยังต่างๆ เนาะค่ะเนาะ นะคะ ผู้คนก็เข้ามาหลายนะคะพี่น้องนะคะ ฮอดเวลากลับแล้วนะคะพี่น้องนะคะ เหลียวไปเบิ่ง เหลียวไปเห็นสไลเดอร์นะคะพี่น้อง หน้าตาแบบนี้พี่น้องคิดว่าแบบใดคะ อยากเล่นนะคะพี่น้อง อยากเล่นเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามันแบบว่ามันมืด ย้านฝนตกนำนะคะพี่น้อง ก็เลยปะเมือ เมือนะคะ เพราะว่าพระฉันเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สังฆทานเพิ่นก็เริ่มสิแบบแล้วแล้วนะคะพี่น้อง แล้วแล้ว รับพรแล้วแล้วนะคะ ก็เมือบ้านนะคะ ตกมายามแลงนะคะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็สิตำบักหุ่งสู่พี่น้องกินอีกนะคะ เห็นบ่ รสชาติจัดจ้านนะคะ น้ำปลาแดก 4 ช้อนนะคะ ตามสูตรแม่ใหญ่ดุดเนาะนะคะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ตำใส่บักเขือเทศนะคะ บ่มีบักนาวนะคะพี่น้อง ใส่น้ำบักขามเปียกนะคะ แม่น้องมะนาวใส่เม็ดกระถินแก่ไปนำนะคะ ที่แกะไว้ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเฮามาแซ่บๆ นำกันนะคะ ยั่วไปเลยนะคะพี่น้อง หน้าตาก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่านะคะ เห็นบ่ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักนะคะ เวลาใส่เม็ดกระถินเข้าไปแล้ว มันรู้สึกว่ามันนัว มันแซ่บนะคะ เม็ดกระถินบ้านเฮานะคะ กินใส่หยังก็แซ่บนะคะ พี่น้องเห็นบ่ หน้าตาเป็นตาแซ่บคักนะคะ นี่นะคะ ฮอดเวลาขวดครกใส่แล้วนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เทบึ้มลงไปนะคะ บักหลายคักนะคะ กินจั่งใดสิเหลือนะคะ ต้องบอกว่ากินจั่งใดสิเหลือ อย่าบอกกินจั่งใดสิเบิดเด้อนะคะ ต้องกินให้มันเหลือแน่นะคะ เห็นบ่ สวดจูนพูนนะคะพี่น้อง ถ้วยใหญ่ๆ จานใหญ่ๆ นี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง แซ่บนัวก็นำตำบักหุ่งนี่ล่ะค่ะ มีผักของเฮานะคะ มีบักสะตอนะคะ ผักสลัด มีผักนอกนำนะคะ แกงเนี่ย แกงบักอึ แกงฟักทองมื้อเช้านะคะ มันบ่ทันเบิด แม่ห้องมะนาวก็เอามาอุ่นเนาะค่ะเนาะ นะคะ มาเด้อพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนำกันนะคะ เป็นตาแซ่บคักนะคะ เห็นบ่ แกงบักอึยังเหลืออยู่นะคะพี่น้อง ซิมเบิ่งก็พอใช้ได้ มื้อนี้มีทอดลูกชิ้นนำนะคะพี่น้อง ทอดลูกชิ้นให้ลูกๆ กินนำนะคะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันนะคะ คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศการไปเฮ็ดบุญส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ตกแลงมาก็กินข้าวกับตำบักหุ่งคือเก่าจ้า